เกิดอะไรขึ้น เจี๊ยบเชิญยิ้มโพสต์อาลัย หลับให้สบายนะน้องรัก ขอแสดงความเสียใจกับหลงตลกชื่อดัง เจี๊ยบเชิญยิ้ม หรือที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาในบทบาทของยม จากซิทคอมเรื่องเป็นต่อ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลงอินสตาแกรมพร้อมระบุว่าหลับให้สบายนะน้องรัก เก๋ศักรินทร์ Band โดยอู๊ดเป็นต่อเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยด้วย RIP ครับ ขณะที่เกลือเป็นต่อก็เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจด้วยว่า เสียใจด้วยนะพี่ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจ เช่น เสียใจด้วยครับพี่ยม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com